ตอนนี้ระบบ Cruise Control นะครับ ก็ทำงานอยู่ โดยล็อกความเร็วไว้ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ใน Triton ปี 2020 เกียร์ธรรมดาครับ ล็อกปลดล็อกประตูที่พวงมาลัยแบบนี้ คนขับก็ไม่ต้องเอื้อมมือมาตรงนี้นะครับ กรณีจอดส่งคนลงรถ โดยการกด on จะเป็นการล็อกประตูแบบนี้ครับ กดล็อกกันครับ กด off ที่ด้านล่างจะเป็นการปลดล็อก ช่วยให้คนที่อยู่ในรถนะครับ สามารถล็อกปลดล็อกได้ง่าย ปลอดภัยมากขึ้นเวลาที่คนขับไม่อยู่ครับ สวัสดีครับ ผมธดา TDD AUTO ครับ วันนี้จะมารีวิว Triton 2020 GT เกียร์ธรรมดานะครับ อัปเกรดออปชั่นใน step ของจำเป็นต้องใช้นะครับ ไปชมกันครับ เสียงแตรเดิมๆของรถ Triton ครับ GT MT ปี 2020 ครับ เสียงแตรเปียออโต้สไตล์ครับใน Triton GT การตัดแสงนะครับ ตอนนี้ผมเปิดแสงแฟลชที่กล้องนะครับ กระจกก็จะดำนะครับ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมืดครับ ด้านหน้ารถจะตอนนี้จอดในร่มก็จะมืด ถ้าสมมุติเราปิดนะครับ คือกระจกไม่ตัดแสง หรือตอนปกติ กระจกก็จะสว่างสีขาวแบบนี้ อันนี้คือเปิดนะครับ แล้วเกิดการวัดแสงด้านหน้าเทียบกับด้านหลัง กระจกก็จะตัดแสง แล้วก็เมื่อเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็จะมีการยกเลิกการตัดด้วย ตอนนี้ผมเข้าเกียร์ถอยอยู่ อันนี้เป็นระบบที่ได้ไปเมื่อใช้ปลั๊กของที่ตัวรถนะครับ ผมจะออกจากเกียร์ถอยนะครับ กระจกก็จะกลับมาตัดแสงเหมือนเดิม คันนี้ครับ Triton 2020 GT เกียร์ธรรมดาครับ อัปเกรดออปชั่นกับ TDD AUTO ด้านนอกนะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกหน้า รุ่นเปลี่ยนสีได้ 3 สีนะครับ อันนี้เป็นสีขาว มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวอมเหลือง แล้วก็มีสีเหลืองนะครับ สีนี้เป็นสีขาวอมเหลืองนะครับ เป็นหลอด LED แล้วก็สีเหลืองครับ สีเหลืองก็จะใช้งานได้ดีเลยในทางหมอกจัดหรือทางฝุ่นนะครับ เป็นหลอด LED สามารถเปลี่ยนแทนหลอดเดิมได้เลยนะครับ ตรงรุ่นครับ อีกชิ้นหนึ่งที่เปลี่ยนเข้าไปก็จะเป็นพัดลม เสริมระบายความร้อนแอร์นะครับ อยู่ในนี้ อาจจะมองยากนิดหนึ่งครับ ตัวนี้ครับ จะทำงานพร้อมกับคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ เป็นพัดลมของแท้เบิกศูนย์ ติดตั้งพร้อมชุดสายไฟโดย TDD AUTO ครับ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นแตรของเปียออโต้สไตล์นะครับ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงจากในรถกัน เสียงแตรเปียออโต้สไตล์นะครับ ก็จะทุ้มขึ้นมามากกว่าแตรเดิมครับ เสียงดังฟังชัดครับ มาต่อกันที่ภายในครับ ก็อีกหนึ่งชิ้นที่เป็นของจำเป็นในการใช้งานก็เป็นกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ ตัวนี้ติดตั้งเข้าไปโดยไททันโฉมนี้นะครับ สามารถใช้ปลั๊กที่เก็บไว้ในตัวรถนะครับ เอามาเสียบกับกระจกรุ่นนี้ได้เลยครับ พร้อมติดตั้งรางครอบสายไฟเป็นของตรงรุ่นนะครับ เบิกศูนย์ครับ ชิ้นถัดมาจะเป็น USB charge นะครับ ตัวนี้ ช่องสีส้มรองรับ Quick Charge 3.0 นะครับ ช่องบนรองรับการชาร์จ Standard 2.4 แอมป์ชาร์จพร้อมกันได้นะครับ มาต่อกันที่อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชุดสวิตช์เซ็นทรัลล็อคที่พวงมาลัย ชุดนี้นะครับ แล้วก็สวิตช์เซ็นทรัลล็อคที่คอนโซลกลาง โดยใช้สวิตช์ diff lock ของรุ่นขับเคลื่อน4ล้อมาใช้ ไปชมกันว่ามันทำงานยังไงครับ ที่พวงมาลัยนะครับ กดปุ่มโดยใช้ปุ่มปรับระยะ Adaptive Cruise นะครับ ซึ่งในไททันจะไม่ได้ใช้ก็นำมาใช้ในการล็อกปลดล็อกประตูที่พวงมาลัยแบบนี้ คนขับก็ไม่ต้องเอื้อมมือมาตรงนี้นะครับ กรณีจอดส่งคนลงรถ โดยที่สวิตช์ที่รถก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการตัดระบบเดิมของรถออก จุดนี้สำหรับคนขับครับ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นสำหรับผู้โดยสาร ไว้ใช้กรณีที่คนขับไม่อยู่ในรถนะครับ โดยการกด on จะเป็นการล็อกประตูแบบนี้ครับ กดล็อกกันครับ กด on ก็จะล็อกประตูนะครับ กด off ที่ด้านล่างจะเป็นการปลดล็อก ช่วยให้คนที่อยู่ในรถนะครับ สามารถล็อกปลดล็อกได้ง่าย ปลอดภัยมากขึ้นเวลาที่คนขับไม่อยู่ครับ และเมื่ออัปเกรดชุดนี้ ชุดสวิตช์ที่พวงมาลัยไปแล้วนะครับ ก็จะได้ปุ่ม Cruise Control เพิ่มขึ้นมาจึงอัปเกรดระบบ Cruise Control เพิ่มไปด้วยครับ เป็นระบบแท้นะครับ แล้วก็คันนี้ก็ยังมีอัปเกรดระบบอื่นนะครับ เช่นระบบกันขโมย ระบบ Welcome Light Coming Home Light ไปด้วย ตอนนี้ระบบ Cruise Control นะครับ ก็ทำงานอยู่ โดยล็อกความเร็วไว้ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ใน Triton ปี 2020 เกียร์ธรรมดาครับคันนี้ ใช้งานได้เหมือนรุ่นท็อปทุกประการนะครับ เพราะเป็นระบบของตัวรถ ท่านใดที่สนใจอัปเกรดออปชั่นใน Mitsubishi Triton โฉมปี 2015 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ติดต่อมาที่ผมได้เลยครับ ที่เพจ Facebook ครับ TDD AUTO แล้วฝากติดตามผลงานต่างๆใน Channel ธาดา TDD AUTO ด้วยนะครับ เราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ